โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา
บ้านแกมีฟางหลายไหมฮึ
ชาชิชา
หลายเกณฑ์แกเอ้ยกองพะเนินเทินทึกอยู่กันนาน
ถ้าใครมาโคราชละยิน
สวัสดีค่ะพบกับส้ม Khuanchanok กับรายการภาษาโคราชบ้านเอง สวัสดีค่ะพบกับส้ม Khuanchanok กับรายการภาษาโคราชบ้านเอง ก่อนจะไปรับชมภาษาโคราชนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ข้างล่างนี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ส้มจะมาแนะนำภาษาโคราชหมวดพยัญชนะกอไก่คำว่า กองพะเนินเทินทึก ภาษากลางพูดว่าสุมกันเป็นกองมากมายภาษาโคราชพูดว่ากองพะเนินเทินทึกเช่น บ้านแก่มีฟางหลายไหมฮึ หลายเกณฑ์แกเอ้ยกองพะเนินเทินทึกอยู่กันนาน ภาษาโคราชคำว่ากองพะเนินเทินทึกแปลเป็นคำว่าสุมกันเป็นกองมากมายในภาษากลางนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะพอจะเข้าใจภาษาโคราชกันบ้างหรือเปล่าสำหรับใน EP ต่อไปนั้นภาษาโคราชจะเป็นคำว่าอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ